ยินดีด้วยนะคะสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่มีบัตรคนจนในกลุ่มผู้สูงอายุ วันนี้มีเงินเข้าแล้วค่ะ ด้วยกรมบัญชีกลางกระทรวงการคลังจ่ายเงินโอนตรงเข้าบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกด้วยหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน อย่าลืมเช็คสิทธิ์ในการโอนเงิน เงินเข้าแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในกลุ่มนี้ด้วยนะคะ และอีกหนึ่งเรื่องในส่วนของผู้สูงอายุทั่วประเทศที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไป รวมไปถึงในส่วนของผู้พิการและเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองทุกท่านฟังด่วนเลยค่ะ ตารางการจ่ายเงินประจำเดือนตุลาคม 2566 แจ้งชัดออกมาแล้วได้รับสิทธิ์วงเงินเท่าไหร่ อย่างไรเดี๋ยวเราไปติดตามรายละเอียดในการจ่ายเงิน 3 กลุ่มนี้ รับสิทธิ์ในการช่วยเหลืออีกแล้ว แต่ก่อนไปรับฟังข่าวสารดีๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนสำหรับคลิปข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวันด้วยนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในกลุ่มบัตรคนจน ท่านไหนที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไป และได้ดำเนินการยืนยันตัวตน ภายในวันที่ 26 กันยายน 2566 ที่ผ่านมา และดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน เมื่อวันที่ 3 ตุลาคม 2566 วันนี้ท่านได้รับสิทธิ์ในการจ่ายเงิน และเงินโอนเข้าในส่วนของบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกด้วยหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน เรียกเงินนี้ว่าเงินสงเคราะห์เพื่อการเลี้ยงชีพผ่านโครงการสวัสดิการแห่งรัฐ ผู้สูงอายุท่านไหนมีอายุ 60 ปีขึ้นไป จะได้รับสิทธิ์ในการช่วยเหลือ หากท่านยังไม่ได้รับสิทธิ์ในการโอนเงิน วันนี้เงินเข้าแล้วนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วย ส่วนวันที่ 10 ตุลาคม ผู้สูงอายุทั่วประเทศอายุ 60 ปีขึ้นไป จะได้รับสิทธิ์ในการจ่ายเงิน ซึ่งในส่วนของการจ่ายเงินก็คือเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแบบขั้นบันได 600 ถึง 1,000 บาท และผู้พิการท่านไหนที่มีบัตรประจำตัวผู้พิการอายุต่ำกว่า 18 ปี ได้รับ 1,000 บาท อายุ 18 ปีขึ้นไปได้รับ 800 บาท ในวันที่ 10 ตุลาคม และกลุ่มสุดท้ายก็คือเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด โอนตรงเข้าบัญชีผู้ปกครองที่ลงทะเบียนไว้รับสิทธิ์บุตร 1 คนรับคนละ 600 บาท และนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะ ที่ทางช่องนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันค่ะ หากชื่นชอบ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวัน สำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ